คุณแม่ที่มาคลอดเองตามธรรมชาติเบ่งคลอดแบบนี้ทำให้คุณแม่คลอดได้ไว สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงการเบ่งคลอดแบบไหนที่ให้คุณแม่คลอดได้ไว เบ่งได้ถูกวิธีนะคะลูกแม่และลูกปลอดภัย ไม่มีภาวะเสี่ยงต่อการขาดออกซิเจนนั่นเองค่ะ ถึงแม้ในปัจจุบันนะคะ การผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องเนี่ยถือว่ามีอัตราที่สูงมากขึ้น แต่ก็มีคุณแม่หลายท่านนะคะที่อยากคลอดเองตามธรรมชาติ ซึ่งการคลอดเองตามธรรมชาติก็ต้องใช้แรงกายแรงใจในการเบ่งมากๆนะคะ เราถึงจะเบ่งได้สำเร็จอยู่ในระยะเวลาที่กำหนดนั่นเองค่ะ คราวนี้เราจะมีวิธีการหายใจและการเบ่งอย่างไรบ้างที่จะทำให้เราคลอดได้ง่ายและก็คลอดได้ไว คุณแม่ตั้งใจคลอดเองตามธรรมชาติจะต้องเบ่งให้ถูกวิธีนะคะ ถ้าหากคุณแม่เบ่งได้ไม่ถูกวิธีเนี่ยจะทำให้คุณแม่เหนื่อยนะคะ เหนื่อยเปล่าๆเหมือนเขาว่านะคะ หัวลูกก็ไม่ลง คุณแม่ก็ลงเหนื่อยเพลียขาดออกซิเจนนะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ควรจะต้องเบ่งให้ถูกวิธีก็จะช่วยให้คุณแม่คลอดได้ไวนั่นเองค่ะ ถ้าคุณแม่ เหนื่อยล้านะคะ เบ่งไม่ถูกวิธีเหนื่อยล้าไปด้วย ก็โอกาสที่จะเสี่ยงต่อการได้ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง คือคุณแม่ที่มีโอกาสที่จะเจ็บนะคะ ทั้งเจ็บท้องคลอด แล้วก็เจ็บแผลผ่าตัดคลอดนั่นเองค่ะ สุดท้ายก็เป็นการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีข้อบ่งชี้ในการที่จะต้องผ่าตัดคลอด เราสามารถคลอดเองตามธรรมชาติได้ ซึ่งการคลอดเองตามธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่ดี อะไรที่เป็นธรรมชาติก็จะดีกว่าที่ไม่ใช่ธรรมชาติอยู่แล้ว คราวนี้การที่เราจะเบ่งคลอดตามธรรมชาติเบ่งอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ สำหรับการเบ่งก็คือคุณแม่จะต้องเบ่งเมื่อปากมดลูกเปิดหมดหรือว่าเปิด สิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ หากคุณแม่มีการเบ่งก่อนที่ปากมดลูกเปิดยังไม่หมด บางคนเปิดแค่ แปด เซน เก้า เซน ก็รู้สึกอยากจะเบ่งแล้วหัวกดต่ำแล้ว ถึงเบ่งไปยังไงก็ไม่ออกเพราะปากมดลูกของแม่เปิดไม่หมด นะ ยังเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ปากมดลูกของคุณแม่ที่เปิดไม่หมดเนี่ย บวมนะ มีโอกาสที่จะตกเลือดก่อนคลอดหรือขณะคลอดได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่จะเบ่งได้ในกรณีที่ ปากมดลูกเปิดหมดแล้วนะคะ ปากมดลูกเปิด สิบ เซนติเมตรแล้วที่คุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยเชียร์เบ่งคลอดแล้ว ถึงจะสามารถเบ่งคลอดได้ถูกวิธีนั่นเองค่ะ แล้วก็การเบ่งคลอดนะคะ จะต้องเบ่งในช่วงที่มดลูกกำลังหดรัดตัว ในช่วงที่ท้องปั้นแข็ง หากเราไปเบ่งในช่วงที่ท้องไม่ปั้นท้องไม่แข็งนะคะ ก็จะไม่มีแรงขับของมดลูกช่วยขับทารกออก เพราะฉะนั้นการเบ่งจะต้องสัมพันธ์กับมดลูกปั้นแข็งนั่นเองค่ะ แล้วก็ขณะที่คุณแม่เบ่งคลอดเนี่ยให้กลั้นลมหายใจ เบ่งให้ยาวที่สุดนะคะ อย่าเบ่งไปด้วย หายใจออกไปด้วย เพราะลมหายใจก็จะออกทางปากนะคะ ไม่ทำให้แรงเบ่ง แรงขับของมดลูกเนี่ยค่ะ ออกขับเด็กออก เพราะฉะนั้นต้องกั้นลมหายใจแล้วก็เบ่งให้ยาวที่สุด เท่าที่คุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยเชียร์เบ่งคลอดนั่นเองนะคะ อย่าหายใจขณะเบ่งคลอด เมื่อมดลูกเริ่มคลายตัว คุณแม่ถึงมาสูดลมหายใจเข้าทางจมูกลึกๆยาวๆนะคะ เพื่อที่จะนำออกซิเจนไปหาลูกด้วย เพื่อที่จะทำให้เราได้พักเหนื่อยในช่วงที่มดลูกคลายตัว เมื่อมีการปั้นแข็งเมื่อมดลูกหดรัดตัวอีกรอบ คุณแม่ถึงกั้นลมหายใจเบ่งลงก้นให้ยาวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เหมือนการเบ่งอะไรขับอะไรออกสักอย่าง เช่นการ เบ่งขับอุจจาระท้องผูกแข็งๆออกนะคะ เบ่งให้ยาวที่สุดไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าอุจจาระหรือน้ำคร่ำหรืออะไรต่างๆจะออกเบ่งให้ออกเลยนะคะ ทารกในครรภ์ถึงจะสามารถคลอดได้ เมื่อมดลูกคลายตัวอีกครั้งก็ต้องสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ ทางจมูก แล้วก็ให้ผ่อนออกทางปาก แล้วก็จมูกยาวๆ นี่คือเป็นช่วงที่มดลูกคลาย ซึ่งการที่คุณแม่เจ็บท้องคลอดเบ่งคลอดเนี่ย มดลูกของเราจะมีช่วงบีบรัดตัวหดรัดตัวปั้นแข็ง นั่นคือให้เราเบ่ง แล้วก็ช่วงที่พักก็คือมดลูกคลายตัว ช่วงนี้คือให้เราสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เพื่อที่จะนำออกซิเจนนะคะ เข้าสู่ร่างกายของคุณแม่ เพื่อจะส่งผ่านไปหาลูกนะคะ เราก็จะได้มีแรงเบ่งในครั้งต่อไป เบ่งไปเรื่อยๆ เบ่งได้ถูกวิธีนะคะ เมื่อศีรษะโผล่ออกมาเล็กน้อย คุณหมอพยาบาลก็จะช่วยตัดแผลฝีเย็บในการช่วยคลอดของคุณแม่นะคะ ระหว่างตัดแผลฝีเย็บแล้ว คุณแม่ต้องเบ่งให้แรงมากขึ้น เบ่งให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่งั้นคุณแม่จะเสียเลือดนะคะ ขณะที่รอคลอดนะคะ ช่วงระหว่างของการตัดฝีเย็บนั่นเองค่ะ ถ้าคุณแม่เบ่งได้ถูกวิธีนะคะ รับรองว่าไม่เกินนะคะ ในชั่วโมงที่คุณหมอพยาบาลกำหนดไว้ แต่ถ้าคิดว่าเบ่งเต็มที่แล้วเด็กอาจจะตัวโต เด็กอาจจะตัวใหญ่ คุณแม่หมดแรงเบ่งซะก่อนนะคะ คุณหมอพยาบาลก็อาจจะ ใช้ดุลพินิจนะคะของคุณหมอเนี่ยในการที่จะผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องช่วย เพราะคุณแม่ไม่ไหวแล้ว ลูกก็มีความเสี่ยงที่จะขาดออกซิเจนได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบช่วยนะคะ ก็ส่งผลทำให้คุณแม่เนี่ยเจ็บทั้งสองคือเจ็บทั้งเบ่งคลอด เจ็บทั้งมดลูกหดรัดตัว แล้วก็เจ็บทั้งแผลผ่าคลอดนั่นเอง เพราะฉะนั้นหากคุณแม่ตั้งใจที่จะคลอดเองตามธรรมชาติจะต้องเบ่งให้เป็นเบ่งให้ถูกวิธีนะคะ คุณแม่จะได้คลอดได้ง่าย คลอดได้ไว แล้วก็ปลอดภัยทั้งแม่และลูกในช่วงที่ลูกคลอดมานั่นเองค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ต้องการจะคลอดเองตามธรรมชาติ เบ่งคลอดแบบไหนให้คลอดได้ไว แล้วก็ได้ถูกวิธี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง และหัวใจกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ